พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อาทิตย์สมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล เป็นการยืนยันอย่างแข็งขันถึงพระเทวภาพของพระองค์ ผู้ทรงยอมรับทรมาน สิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพ และในวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับพระสิริรุ่งโรจน์เพื่อพิพากษาโลกด้วย พระเยซูเจ้าทรงทราบดีว่าพระองค์ทรงเป็นใคร ดังที่ทรงเรียกพระองค์เองว่าบุตรแห่งมนุษย์ ที่จะมาทำหน้าที่ตุลาการสำหรับนานาชาติ เพื่อแยกคนสองพวกออกจากกัน ดังภาพของคนเลี้ยงที่แยกแพะออกจากแกะ อันมีความหมายว่าผู้ที่ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รับพระพร ได้มีส่วนร่วมในพระอาณาจักรสวรรค์ หลักเกณฑ์ที่พระเยซูเจ้าทรงใช้ในการแยกแยะก็คือ ความรักที่มีในชีวิตของแต่ละคน ใครบ้างที่ช่วยคนอื่นให้มีกินมีใช้ ช่วยให้พ้นความกระหาย รู้จักต้อนรับผู้คน เยี่ยมเยียนผู้อื่น ให้เสื้อผ้า ดูแลรักษาคนเจ็บป่วย บรรเทาใจและกายผู้ที่เดือดร้อน เขาผู้นั้นก็คือคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ดังนั้นสิ่งที่ทำด้วยท่าทีแสดงความรักอย่างสุจริตใจ จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าล้ำเลิศ มีผลถึงชีวิตนิรันดร นอกจากนี้คริสตชนยังต้องเพิ่มเติมกิจการและปริมาณให้มากขึ้นในชีวิตทุกวัน จงอย่าละเลย ไม่มองดูรอบตัวหรือไม่ยอมช่วยคนอื่น เพราะถ้าเราเป็นดังผู้ชอบธรรมที่ฟังและปฏิบัติตามความเชื่อ พระเจ้าก็จะทรงทำกับชีวิตเราตามคำกล่าวที่ว่า พระเจ้าสามารถปรับเปลี่ยนคลื่นของความทุกข์ยาก ให้เป็นแม่น้ำนำความรอดและความสุขชื่นชมยินดีได้ คริสตชนไม่จำเป็นต้องถามว่าเหตุใดเราจึงไม่เห็นพระองค์ทรงหิว ทรงกระหาย หรือทรงไม่มีเสื้อผ้า แต่เราต้องดำเนินชีวิตประจำวันที่เสียสละมากขึ้น พร้อมที่จะรักและรับใช้ ปฏิบัติกิจการต่างๆที่ใกล้ตัวก่อน เพราะสิ่งทั้งหลายที่เรากระทำนั้น จะเป็นเรื่องที่นำมาใช้พิพากษา ซึ่งพระเจ้าไม่จำเป็นต้องอธิบายถึงสิ่งที่เรากระทำเลย เพราะผลงานจากสิ่งที่ทำได้บอกถึงชีวิตภายใน และบ่งชี้ว่าใครจะต้องเผชิญอะไรในเวลาสุดท้าย วันนี้คริสตชนต้องตระหนักรู้ถึงความจริงแล้ว เราต้องมีความหวังไม่ท้อแท้ แต่รู้ว่ามีงานที่จะต้องทำอีกมากมาย อย่าบอกหรือถามว่าแค่นี้พอหรือยัง แต่เราต้องออกแรงเพิ่มขึ้น เพื่อทำงานทุกอย่างให้สำเร็จเรียบร้อยอย่างสุดความสามารถ สิ่งต่างๆที่เราทำนั้นต้องเป็นไปด้วยความเชื่อ ด้วยการระลึกถึงพระวาจาที่ว่า ท่านทำสิ่งใดต่อพี่น้องผู้ต่ำต้อยที่สุดของเราคนหนึ่ง ท่านก็ทำสิ่งนั้นต่อเรา เพราะพระเยซูเจ้าทรงต้องการจะบอกเราว่า พระองค์ทรงอยู่ใกล้เรา กิจการที่เราทำนั้นอยู่ต่อหน้าพระองค์ ไม่ว่าจะเผชิญอุปสรรค การทดสอบความล้มเหลว ความทุกข์ยากลำบากสักเพียงใด คริสตชนก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยความเชื่อ มีการตัดสินใจเรื่องพระเจ้าโดยไม่รอช้า เพราะวันเวลานั้นก็ไม่ได้รอใคร ทุกสิ่งที่เรายอมพลีหรือทำเพราะเห็นแก่พระองค์ จะนำเราสู่เวลาสุดท้ายที่คุ้มค่า เพราะเราจะได้รับการปกป้องให้รอด แต่ในทางตรงกันข้าม พวกที่ได้ดำเนินชีวิตผิดจากพระวาจา ความชั่วร้ายเหล่านั้นจะถูกเปิดเผย และจะต้องไปอยู่ในไฟหรือนรกนิรันดร ตามถ้อยคำที่มาจากพระวาจาของพระเยซูเจ้าจริงๆ ไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องที่มนุษย์กำหนดขึ้นมาเอง ดังนั้นแม้ว่าพระเจ้าจะทรงรักมนุษย์อย่างหาขอบเขตมิได้ พระองค์ให้เสรีภาพ ให้น้ำใจอิสระในการเลือก แต่เราก็ต้องตระหนักว่า แม้เรามีอิสระที่จะทำทุกสิ่ง แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราทำนั้นจะส่งผลดีเสมอไป เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อชีวิตนิรันดร อย่าละเลยในกิจการดี ไม่ใช่มีชีวิตเพียงรู้จักพระเยซูเจ้า แต่ไม่รู้จักการสวดภาวนาหรือการปฏิบัติกิจการดี เพราะการไม่ทำชั่วแค่นั้นยังไม่เพียงพอ คริสตชนยังต้องทำความดี มีกิจการแห่งความรักและช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องด้วย เพราะผู้ปฏิบัติไม่ดีย่อมพบกับความหดหู่น่าสะพรึงกลัว ส่วนผู้ทำดีตามพระประสงค์ของพระเจ้าย่อมพบความรักและสันติสุข เรื่องนี้สำคัญสำหรับวันพิพากษาของพระเยซูเจ้า ท่าทีในหนังสือประกาศกเอเสเคียลกล่าวถึงประชาชนนั้นเรียกกษัตริย์เป็นนายชุมพาบาล ที่นอกจากจะเป็นผู้รวบรวมแกะที่หลงฝูงจากการทำบาปหรือจากผู้เลี้ยงที่ไม่ดี ภาพของนายชุมพาบาลจึงถูกนำมาใช้กับพระเยซูเจ้าที่เป็นพระผู้ไถ่ พระองค์ทรงปฏิบัติภารกิจด้วยความรัก นำแกะหลงทางกลับมา พันแผลแกะที่บาดเจ็บ เสริมกำลังแกะที่อ่อนแอ ดูแลอย่างยุติธรรม และให้แกะได้เริ่มดำเนินชีวิตใหม่ต่อไปอย่างอิสระ ซึ่งจะนำไปสู่การพิพากษาแยกแยะในวันสุดท้าย นักบุญเปาโลยืนยันหนักแน่นถึงพระเดชานุภาพสูงสุดของพระเจ้า สรรพสิ่งจะกลับไปหาพระบิดาได้ โดยทางพระเยซูเจ้า การกลับคืนชีพหรือจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่และอวสานกาลที่จะต้องมาถึงล้วนอาศัยพระองค์ มนุษย์จึงอยู่ใต้อานัตของพระองค์ พระเยซูเจ้าเป็นดังกษัตริย์และเจ้านายของมนุษย์ มนุษย์ต้องเชื่อมั่นในพระองค์ผู้ทรงกลับคืนชีพ ถ้าเรามีความเชื่อเพียงแบบโลกและไม่เชื่อในพระองค์ เราจะไม่อาจรอดพ้น แต่ผู้ที่เชื่อและทำตามพระองค์ให้พระเยซูเจ้าทรงปกครองและทำงานในตัว เราจะมีปรีชาญาณและพลัง เราจะได้รับความรอดและกลับมีชีวิตในวันสุดท้ายเมื่อถูกพิพากษา วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเยซูเจ้าทรงพระเมตตาเราในการดำเนินชีวิต เพื่อเราจะได้เลือกตัดสินใจอย่างถูกต้องในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ด้วยพลังที่มาจากพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น เป็นชีวาหันมาเป็นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด